ประยุทธ์เผยเห็นชอบมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ประกันสังคมในโครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน มีรายงานข่าวว่าการจ่ายเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จะถูกจัดขึ้นในชื่อโครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน การเยียวยาไม่ใช่เงื่อนไขเรื่องเงินเดือนเข้ามาเป็นหลักเกณฑ์ แต่แต่มีการกำหนดใช้เกณฑ์ว่าต้องมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท วงเงินช่วยเหลือจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อคน ใช้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน คาดว่ามีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้รับเงินเยียวยาประมาณ เก้า ล้านคน ซึ่งเงินที่นำมาใช้ในการเยียวยาครั้งนี้ เป็นเงินกู้โครงการเดียวกันกับโครงการเราชนะ รวมทั้งสิ้น สี่หมื่น ล้านบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กประยุทธ์จันทร์โอชา รายงานความเกี่ยวข้องมาตรการการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ประกันสังคมว่า เช้าวันนี้มีการประชุมหารือในสองเรื่องสำคัญ เรื่องแรกคือมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ประกันสังคม ได้เห็นชอบในหลักการให้ช่วยเหลือผู้ประกันตนให้ครบทุกคน โดยจะเร่งนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาโดยเร็ว เรื่องที่สองเกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมการลงทุนให้กับนักลงทุนชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมกันทั้งปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ภายหลังวิกฤตโควิด และมาตรการอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ จะเห็นได้ว่าเราพยายามหนักที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และขณะเดียวกันเราก็มุ่งมั่นที่จะมองไปข้างหน้า เพื่อวางทิศทางเศรษฐกิจหลังโควิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือทุกภาคส่วนความพยายามของพวกเราทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ